สวัสดีค่ะ วันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 17:56 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน โดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อทรงวางพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงปราบดาภิเษก พุทธศักราช 2563 ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วงเวียนใหญ่ กรุงเทพมหานคร การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงวางพุ่มดอกไม้ของส่วนพระองค์ และทรงวางพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพุ่มดอกไม้ของส่วนพระองค์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ ถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีพสกนิกรพร้อมใจใส่เสื้อสีเหลืองไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยรอบบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ครั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึง พสกนิกรต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง และภายหลังเสร็จสิ้นพิธี ต่างพากันเข้าไปกราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สถาบันพระมหากษัตริย์